ในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
ค่ะและสำหรับช่วง Beauty Secret ในช่วงนี้นะคะ พบกับดิฉันค่ะ สกุลตาซาเหลาซึ่งนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปฟังบทสัมภาษณ์นะคะ จากทางนายแพทย์สุพจน์สำริดวณิชา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลยันฮีค่ะ ซึ่งนะคะจะมาพูดเกี่ยวกับเทรนด์ทางด้านความสวยความงามประจำปีนี้กันค่ะ
คือตั้งแต่ปี 55 56 แล้วก็มาย่างปี 57 เนี่ยเทรนด์กำลังขึ้น
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าผมไม่ทราบว่า จะขึ้น แล้วจะลง
ค่ะ
นะตอนนี้กำลังจะลงเนื่องจากว่า การจราจรติดขัด
อืม
ภาวะการเมือง นะ คือต่างชาติส่วนหนึ่งต่างชาติก็มองว่าเดินทางเข้ามาแล้วไม่ปลอดภัย
ค่ะ
ก็เลยไม่มากัน
ความเชื่อมั่น
ความเชื่อมั่นไม่มี ต่างจังหวัดก็ไม่เดินทางเข้ากรุงเทพ
อืม
เพราะกลัวจะมาหลงเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการเปลี่ยนเส้นทางกันตลอดเวลา
อ่าใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นธุรกิจความงาม ตั้งแต่มกรามาเนี่ยอยู่ขาลง
อืมค่ะ
นะครับคือถ้าเป็นภาวะปกติเนี่ยความสวยความงามขึ้นตลอดเวลาเลย
มันก็จะ ขึ้นกลับมาแน่นอน
นะต้องขึ้นตลอดเวลาเพราะว่าธรรมชาติผู้หญิงก็อยากจะสวยผู้ชายก็อยากจะหล่อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ผ่าตัด
อืม
ให้กับตัวเองให้ดูสวยขึ้นหล่อขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนก็อยากจะทำโอ้ปีที่แล้ว
ค่ะสักสองสามตัวอย่าง
มาเสริมจมูกมาก
จมูกแล้ว อันดับแรก
อั นดับที่หนึ่งเลย
ต้นๆอ๋อ
เสริมจมูกอันดับที่สองก็ทำตาสองชั้น
อืม
อันดับที่สามก็คือเสริมหน้าอก
อืมค่ะ
นะครับที่เหลือก็มาดึงหน้ามาดูดไขมัน
อืมค่ะ
ครับ
ก็คือจมูกนี่ก็ยังเป็นเทรนอยู่เหมือนเดิม
อ๋อเป็นเทรนด์ที่นิยมกันมาก
ทั้งที่
จริงๆก็มาตั้งแต่ปี55เนี่ย2 ปีนี้ก็มาพร้อมๆกันพอคนเสริมจมูกเสร็จกลับไปสัก 2-3 เดือนหรือ ไม่เกิน6 เดือนก็กลับมาเสริมจมูกมาทำตาสองชั้น
อืม ค่ะ
เพราะว่าพอจมูกสวยแล้วก็อยากจะให้ตาเด่นให้ตาโต
อืมแต่อืม
ฮะ ก็มาทำกันแล้วก็การทำตาเนี่ยบางทีลด ตรง หางตาด้วย
เรื่องของรอยริ้วรอย
รอย ใช่รอยย่นครับผม
ค่ะ
คือถ้าเป็นซิลิโคนเป็นถุงซิลิโคนเนี่ย10 ปีมานี้เนี่ยไม่มีส่งผลลบเลยเพราะว่ามีแต่คนมาเสริมแล้วก็รู้สึกมั่นใจมีอยู่ปีหนึ่งเมื่อปี 54 ที่มีข่าวของยี่ห้อ
ค่ะ ค่ะ
PIP ของฝรั่งเศส ที่ว่าใช้วัสดุคุณภาพต่ำ
อ่า
นะตัวนั้นก็ทำให้ คน drop ไปช่วงที่เป็นข่าว
ค่ะ
แต่พอมารู้ว่าเมืองไทยไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้เลย PAP เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขตามเช็คแล้ว
ค่ะ ออกมายืนยันแล้ว
ไม่มีใครนำเข้ายี่ห้อนี้มีแต่ยี่ห้ออเมริกา
ค่ะ ค่ะ
มันกระแสก็กลับมา
ค่ะ
เหมือนเดิม คือปีนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมาเน้นเรื่องการผ่าตัดด้วยเลเซอร์เพราะเดี๋ยวนี้เลเซอร์เนี่ยเข้ามามีบทบาทในวงการแพทย์มากขึ้น
อ๋อ อืม
ผ่าตัดทำให้แผลเล็ก
ค่ะ
เย็บง่ายแผลหายเร็ว เมื่อปี 55 54 55 เนี่ย ที่ลอนดอน อังกฤษกับที่อเมริกามีการทำวิจัย
ค่ะ
นะผลวิจัยออกมาเนี่ยผู้หญิงที่มีบุคลิกดี สวย นะครับหางานได้ง่ายกว่าผู้หญิงที่หน้าตา ธรรมดา
ค่ะ
แล้วก็ระดับเงินเดือนก็ได้เงินเดือนสูงกว่า
อืม
นะใครที่มีหน้าตาสวยมีบุคลิกดีเนี่ยโรงพยาบาลบริษัทก็ จะจ้างในราคาสูงขึ้น
ค่ะ
นะครับทั้งสองประเทศเขาทำวิจัยออกมาก็ผลตรงกันว่า เดี๋ยวนี้บริษัทต่างๆเนี่ยเขาต้องการมีบุคลากรที่มีบุคลิกดีเพราะฉะนั้นเขาจะคัดสรรคนสวยเข้ามาก่อนกับคนหล่อ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เลยเป็นเทรนด์ว่าเอ๊ะถ้าฉันจะไปสมัครงานแข่งกับใครแข่งคนอื่นฉันต้องสวย
อ๋อ จะต้องสวย อืม
แล้วก็เป็นแฟชั่นของเกาหลีด้วย
อ่าค่ะ
เกาหลีเนี่ยจบมหาวิทยาลัยมาคุณไม่สวยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยพอจบมาเนี่ยคุณสวยเลยเพราะอะไรพ่อแม่ก็จะให้เงินไป
อืม
ทำศัลยกรรมตกแต่ง
ค่ะ
เขาก็ไปผ่าตัดอะไรเสร็จไปสมัครงานหรือไปร้องเพลงหรือไปโชว์อะไรต่างๆเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ได้งานเร็ว
ค่ะ
เป็นเทรนด์ของสังคมนะเพราะว่าเขาต้องการคนที่มีบุคลิกเข้ามาเป็นพนักงาน
ค่ะ
เขาไม่ต้องการคนแบบแต่งตัวเซอร์ๆผมยุ่งๆหน้าตาเหมือน
อ่า
ไม่ได้แต่งหน้าอะไรมาเนี่ยเขา
ค่ะ
บริษัทจะคัดคนที่บุคลิกดีมากกว่า
ในด้านของความสามารถนะคะ
อันนี้เป็นเทรนด์ คือในด้านความสามารถเขาก็ดูด้วย
มันบวก
ฮะ
รวมเข้าไป
ใช่อย่างสมมติว่าจบปริญญาตรีมา20คนเนี่ย
เพราะว่า อ่า ค่ะ
ใช่ไหมก็ทุกคนก็จบปริญญาตรีมา20คนเกรดก็อาจจะไม่ต่างกันมาก
อ่าค่ะ
นะครับทีนี้เนี่ยเขาจะคัดเขาก็มอง
หุ่น
ฮะ มองที่ appearance ก่อน
อ่า
นะครับว่าใครสวย หุ่นดีนะเขาก็
อืม
เอามาสัมภาษณ์ก่อนคือศักยภาพของคนไทยคนไทยนี่เก่ง
หมอไทย
หมอเนี่ยเก่งกว่าแล้วก็ฝีมือปานนี่แล้วก็ชำนาญมากกว่าเนื่องจากคนไทยเนี่ยทำศัลยกรรมราคาถูกนะครับต่างชาติก็เลยบินมา
อืม
ทั่วโลกเลยอเมริกาแคนาดาอังกฤษ
อืม
ญี่ปุ่น นะเกาหลี เวียดนาม พวกนี้เขาก็บินมาหมอไทยก็จะมีประสบการณ์เยอะอันที่หนึ่งอันที่สองราคาเราไม่แพงกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันที่สามเนี่ยหมอเราเนี่ยสามารถทำหลากหลายได้มากกว่าบางประเทศนี่แปลงเพศก็ไม่ได้
อ่า
นะคะดึงหน้าก็ไม่เป็น อย่างเกาหลีเนี่ยเกาหลีหมอหลายๆคนเนี่ยผมยังมีจดหมายเลยส่งจดหมายมาขอเรียน นะการดูดไขมัน
อืม
การดึงหน้าการแปลงเพศ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เกาหลียังต้องมาเรียนที่เมืองไทยเกาหลีไม่ได้เก่งกว่าเมืองไทยส่วนมากเนี่ย
ค่ะ
คนต้องการทำเล็กๆก่อนเพื่อมาทดลองดูว่าเอ๊ะทำมาสวยขึ้นไหมถ้าไม่สวยขึ้นเขาก็เบรกเขาก็จอดอยู่แค่นั้น
อืม
เพราะเขาก็จะเอาจมูกมาลองดูก่อนพอโด่งแล้วหน้าคมขึ้นทีนี้ก็ตามด้วยตา นะครับ
อ๋อมันเป็นทีละ step
เป็นทีละ step ฮะ เพราะเสริมจมูกก็ 9,000 กว่าบาททำตา 9,000 กว่าบาทพอตัดกรามทิ้ง
ค่ะ
30,000 กว่าบาท
อ่า
เพราะ step ใหญ่นี่เขาต้องคิดหนักแล้ว
ค่ะ อ๋อไม่ได้ราคาด้วยวัด
ถ้าทำ ใช่เพราะทำจมูกสวยตาสวยทีนี้เขาก็จะมาตัดกราม
ค่ะ
นะแต่ถ้าออกมาแล้วไม่สวยเขาก็หยุดอยู่แค่นั้น
ก็คือไม่มีใคร
คือตอนนี้เนี่ยเราก็ขยายให้ครบวงจรมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
คือยันฮีเนี่ยเรามุ่งเน้นไปทางโรงพยาบาลแห่งความงามเนี่ยเราก็มุ่งเน้นว่าเราสามารถที่จะทำศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยตั้งแต่ศีรษะจดเท้าได้
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับรวมไปถึงทันตกรรม
ค่ะ
เพราะเราจะมุ่งเน้นทุกขั้นตอน
อืม
ทุกอวัยวะทุกส่วนเนี่ยเราสามารถที่จะผ่าตัดให้สวยขึ้นได้
ค่ะ อืมค่ะ
เราจะมุ่งเน้นในความครบวงจรมากกว่าในปีนี้เนี่ยเราก็จะเสริมสร้างเต้านม
อืม
ก็คือ ต่างกับเสริมเต้านมนะถ้าเสริมเต้านมก็คือหมายถึงคนที่หน้าอกเล็ก
ค่ะ
ก็เอาซิลิโคนมาใส่
ค่ะ
แต่เสริมสร้างเต้านมเนี่ยก็คือคนที่เป็นมะเร็ง และหมอบอกต้องตัดนมออก
อืม ใช่ค่ะ
พอตัดเต้านมออกเนี่ยมันก็จะ ลาบไปเนี่ย
ลาบ
เราก็จะเอากล้ามเนื้อทางด้านหลังเนี่ย นะย้ายกล้ามเนื้อด้านหลังมาแล้วก็มาเสริมสร้างเต้านม
ค่ะ ค่ะ
ให้มาแทนที่
ค่ะ
การที่ผ่าตัดเอาเต้านมนั้นออกไปหมอกระเป๋าตอนนี้เนี่ยจะค่อยๆสาบสูญไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือสมัยก่อนหมอกระเป๋าอยู่ได้เพราะว่าราคาถูก
ค่ะ ค่ะ
นะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยคุณไปที่คลินิกเนี่ยราคาก็พอๆกับหมอกระเป๋า
อืมค่ะ
แล้วคนเริ่มมีความรู้ว่าถ้าไปรักษาที่คลินิก ผิดพลาดหรือไม่สวยกลับไปแก้ไขได้
ค่ะ
แต่ถ้าหมอกระเป๋าเกิดอักเสบขึ้นมาเนี่ยตามตัวไม่เจอ
ตามหาไม่เจอค่ะ
คนก็เลยไม่เอาละ
ค่ะ
ตอนนี้สังคมเนี่ยจะ reject หมอกระเป๋าแล้วเพราะว่า
อืม
ตามหาตัวไม่ได้แต่ถ้าไปคลินิกเนี่ย
ค่ะ
เกิดผ่าตัดไปแล้วบวมแดงขึ้นมาก็กลับไปหมอก็รักษาให้จนหาย
ค่ะ
ถ้าคิดจะทำศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยอันแรกเลยดูว่าโอเคเรามีงบประมาณพอไหมถ้าไปกู้หนี้ยืมสินมาเนี่ยอย่าเพิ่งทำรอก่อนเพราะว่าศัลยกรรมตกแต่งไม่ใช่เป็นสิ่งจำเป็น
ก็ต้องใช้มาก ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่เหมือนโรค
ค่ะ
นะมันต้องรีบรักษาเพราะฉะนั้นเราก็รอ จนมีงบ
ค่ะ
มีเงินก่อนอันที่สองเนี่ยหาเวลา
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเวลามาผ่าตัดก็ต้องพักฟื้นอย่างน้อย 3-7 วัน
อืมค่ะ
นะอันที่สามก็เลือกสถานที่
ค่ะ
เอาสถานที่ ที่ว่ารู้ว่าไปทำแล้วไม่ย้ายไปไหนแน่ นะครับแล้วสถานที่มี มีเครดิตเพียงพอว่ามีคนเข้าไปทำมาเยอะแล้วมีผลงานแล้วนะก็ดูผลงานของแต่ละคลินิกหรือแต่ละโรงพยาบาล เสร็จแล้วก็ศึกษาว่าแพทย์เนี่ยที่ทำเนี่ยเป็นแพทย์ เฉพาะด้านหรือไม่
ค่ะ
นะแค่นั้นนะ5 หลัก คืองี้แพทย์ในเมืองไทยเนี่ยยังจบมาน้อยแล้วก็ไม่พอ
ประมาณ
กับผู้บริโภค
กี่ท่านได้อะคะปัจจุบันเนี่ยต่อปีอะ
ในประเทศน่าจะมี 30,000 กว่าท่านพูดถึงที่เป็นแพทย์เนี่ย
ที่มีอยู่แล้วแต่จบแต่ละปีอะค่ะ
จบแต่ละปี ตัวเลขจำไม่ได้ไม่แน่ใจ
อืม
นะฮะแต่ทีนี้ที่หมอออกมาเนี่ย หมอบางคนก็ประจำที่โรงพยาบาลเลย อยู่กับที่หนึ่งโรงพยาบาลก็ทำ
ค่ะ ค่ะ
แต่บางคนออกมาเนี่ยเขาเรียกฟรีแลนซ์ก็มาทำงานตามคลินิกนี้สัก2 ชั่วโมง แล้วก็วิ่งไปตรงนี้2 ชั่วโมงวิ่งไป2 ชั่วโมง
ค่ะ
แบบนี้ก็มี
อืมค่ะ
นะก็มี หลายประเภท ภาพรวมก็มาจากว่าภาพลักษณ์ของเมืองไทยที่รัฐบาลประกาศว่าเมืองไทยเป็น medical hub ใช่ไหมพอเป็น medical hub เนี่ยเขาก็ลอง มารักษา
ค่ะ
เสร็จแล้วพอเขาพอใจเขากลับไปเขาก็บอกต่อกัน พอบอกต่อกันเนี่ย ก็กลับมาอีก เนี่ยทำให้อัตราการเติบโตเนื่องจากการบอกต่อกัน
ค่ะนะคะเรียกได้ว่าเทรนด์ทางด้านความสวยความงามประจำปีนี้นะคะก็ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องค่ะและสำหรับวันนี้นะคะทางรายการสายด่วนสุขภาพของเราเนี่ยก็หมดเวลาลงแล้วพบกันได้ใหม่วันและเวลาเดียวกันนี้นะคะสวัสดีค่ะ